เขาไม่มีม่านนะเขาปรับเป็นฝ้าเป็นลวดลายด้วยนะเนี่ยกดปุ่มใช่ไหม เนี่ย เจ๋งเนี่ย
มายังน่ามาแล้วครับไฟนะครับ เราก็เตะไปที่ไฟนี่แหละปึ๊บ นี่ถอยมาหน่อยนะครับ ต้อนรับสู่ Luxman Thailand ครับ วันนี้ผมอยู่กับ The All New Audi A5 Avant ครับ นี่คือรถของพ่อบ้านใจกล้าตัวจริงครับ ที่หลายคนอยากเป็นเจ้าของครับ คันนี้จะมีความพิเศษอย่างไร ติดตามชมเลยครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็แน่นอนครับ นี่คือภาษาการออกแบบล่าสุดของทาง Audi เขานะครับ ก็จะมีกระจังหน้าที่โอ้โหดุดันเหลือเกินนะครับ มาพร้อมกับโลโก้สีห่วงที่เป็นสีดำด้วยนะ นี่ดำหมดเลยนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ ไฮไลท์ของเขาก็แน่นอนประจำฮะก็คือไฟหน้าครับ ไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับ ที่สามารถ เล่นตัว Daytime Running Light ได้ถึง 8 แบบเลยนะแล้วก็มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ไฟนะครับ Light Stacking นะครับ ที่จะสามารถมีลูกเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์เสียงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Air Curtain Air Curtain ที่โอ้โหรูเขา ชัดเจนมากเลย ลมผ่านหน้าล้อไปได้อย่างสบายนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรังผึ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเรดาร์นะฮะ มีกล้องหน้านะครับ กล้องรอบคันนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนฝากระโปรงครับ ก็จะเป็น เรียกว่า spoon cut นะครับ เหมือนเอาช้อนเนี่ยนะ ขูดออกไปนะครับสองอัน เนี่ยสองด้านหน้าเนี่ยจะรถสีดำอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ซึ่งต่างจากทาง Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งเขาจะมี power dome ไงนะฮะ power dome ก็จะนูนนะครับ แต่อันนี้ ขูดลงไป นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันในดีไซน์นั่นเองครับ มาดูล้อกันบ้างนะครับ ล้อก็จัดมาเต็มนะครับ ขอบ 20 ยางเป็น Bridgestone Turanza นะครับ ขนาด 245 35 R20 ล้อแม็กเป็น Two Tone นะครับ ตรงนี้เขียนว่า RS นะครับ แล้วก็มีจานเบรกขนาดใหญ่นะครับคาลิปเปอร์สีแดงด้วยนะฮะ นี่แสดงว่า ซิ่งจริงๆนะครับ ดู detail ด้านข้างของรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนบอกรุ่นนะครับ e-hybrid นะครับ เป็น plug-in hybrid นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีกล้องนะฮะ นี่นะครับ blind spot จะเป็นอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อยู่ด้านในไม่ได้อยู่ที่กระจกนะฮะ แล้วก็ที่ผมชอบนะครับก็คือสเกิร์ตครับ สเกิร์ตนี่สวยนะครับ มีเว้านะครับ เว้ากลางนะครับ นี่สเกิร์ตเขา สวยจริงนะฮะ แล้วก็ที่เปิด ก็จะเป็นแบบ สัมผัสเป็น e-lash นะครับอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นก็จะมีตรงนี้ Audi A5 Avant นะครับอยู่ที่เสา B นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่เปิดเหมือนกันนะครับข้างบนฮะ มี roof rail นะครับ พร้อมกับหลังคานี่เป็นกระจกทั้งบานโอ้โหใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเสาอากาศตรงนี้นะฮะไม่เชิงครีบฉลามนะ จะเป็นเหมือนยานอวกาศเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์บนก็สวยงามครับ มาพร้อมกับตัว ไฟเบรกดวงที่ 3 ฝาถังตรงนี้นะครับก็เป็นที่เติมน้ำมันนะครับซึ่งจะต้องมาเปิด จาก ด้านในรถบริเวณนี้ครับ กดปั๊บ ฝาก็จะ เพเยอขึ้นมานะครับเปิดได้ง่ายนะครับได้แก๊สโซฮอล์ได้นะครับ E10 นะครับ E20 ไม่ได้นะฮะ ปิดไปนะครับสำหรับจุดชาร์จไฟนะครับก็อยู่ด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับเปิดมาก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับแบบ AC เท่านั้นนะครับไม่มี DC ครับเอาละครับตอนนี้เราก็ลองชาร์จไฟครับแบตเตอรี่มี 60% กำลังชาร์จอยู่นะ น้ำมันนะครับสามารถวิ่งได้อีก523กิโล นะครับ เวลาอีก4ชั่วโมง35นาทีก็จะเต็มนะครับชาร์จแบบ AC นะครับ 2.3 กิโลวัตต์เครื่องชาร์จที่ของเขาให้มากับรถนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เส้นนะครับ ก็จะมี แสดงนะครับว่ากำลังชาร์จอยู่ เส้นหน้ารถนะครับ นี่ครับก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ แต่ไม่ห้ามใช้ปลั๊กพ่วงนะ นี่ ตัว 20 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มาชาร์จที่นี่นะครับไฟก็จะเตือน นะ สำหรับโปรไฟล์ด้านข้างของรถ Audi Avant ยังคงเดิมนะครับเป็นเอกลักษณ์ดูปุ๊บก็รู้เลยนะครับว่าเป็น Audi Avant นะครับหรือเป็น Station Wagon นะครับมีฝาท้ายเปิดขึ้นดูว่าเป็นรถพ่อบ้านนะครับหรือแม่บ้านที่เอาไว้จ่ายตลาดนะครับใส่ของได้เยอะกว่ารถซีดานปกติซึ่งก็ถือว่ายังคงความขลังของเจ้า Avant ไว้เหมือนเดิมครับ มาดูท้ายของ A5 Avant กันบ้างนะครับสวยนะครับ นี่ปึ๊บเปิดไฟ นะไฟอย่างสวย นะครับมีลูกเล่นตลอดนะฮะ สามารถเปิดจากรีโมทได้ด้วยนะฮะเปิดท้ายเนี่ย เขียนว่ากด2ที นะครับปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เปิดมานะ ปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี กราฟิกเขียนไว้นะครับ สามารถคลิกเซนเซอร์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะมันจะมีไฟส่องอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปิดก่อน นะครับ นี่นะครับ เรามีกุญแจในมือนะเดินเข้ามา ดูดิมายังน่ามาแล้วครับไฟนะครับ เราก็เตะไปที่ไฟนี่แหละปึ๊บ นี่ถอยมาหน่อยนะครับ นี่ก็ง่ายๆนะครับ ภายในก็ กว้างขวางนะครับตามสไตล์ของ Avant นะครับ หรือ Station Wagon นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เปิดนะครับ พับเบาะนะครับสองข้างนะครับนี่สองข้าง พับเบาะได้สองข้างเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เน็ตนะครับ มี 12 โวลต์ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นฮุกเกี่ยวมีไฟนะครับ นี่ นี่ก็มีตะข่ายให้นะครับ น่าจะเป็นที่ชาร์จนะตรงนี้ เปิดออกมาเป็นที่ลากครับ พร้อมกับที่ไขล้อ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น first aid นะครับ kit first aid kit นะ ตัวนี้มีที่ บัง สัมภาระได้นะครับ เปิดประตู ด้านหลังนะครับ แผงประตูครับมีม่านนะครับบังแดดให้ นี้ก็ เป็นที่เปิดแบบปกตินะครับ แล้วก็มี ตัว เป็น texture นะครับ เป็นลายเกล็ดปลานะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft touch นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ตัวนี้ soft นะครับ นี่มีลำโพงครับ เบาะก็ นั่งสบายนะฮะ เป็นหนังแท้นะครับ ลองเข้าไปนั่งดูครับ นี่ก็คือเบาะที่ผมนั่งขับนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เขาก็เว้าเข่าให้พอดีตรงนี้นะ นี่มีเน็ตให้นะครับ ด้านบนก็มีอะไร ที่จับนะฮะ ที่แขวนนะครับ มีไฟครับ ไฟให้นะฮะ ด้านหลังนี่ก็เป็น USB-C 2 จุดนะครับ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวกลบแอร์นะครับ อันนี้ก็เป็น armrest นะครับ นี่ armrest ก็จะมีที่ วางแก้วนะครับ หลังคากระจกนะครับ เรียกว่าโหใหญ่จริงนะฮะ ใหญ่ถึงหลังเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อครับ เปิดประตูด้านหน้าครับ มีไฟให้นะฮะนี่เป็นลายกราฟิกนะครับเป็นแสงเลยนะส่องมาจากประตูด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็น S-Line นะครับ บันไดนะครับเปิดท้าย เปิด ฝาถังน้ำมันนะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่า เป็นที่เปิดล็อก unlock ปุ่มเปิดไฟอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ นะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ กระจกมองข้างนะครับ นี่พับก็ได้นะครับ ปุ่ม Memory Seat นะครับได้2ตำแหน่งนะฮะปุ่มล็อกเด็กนะแยกซ้ายขวาด้วยนะ ดีเหมือนกันนะครับ รวมอยู่นี้หมดเลย ปกติรถมันจะอยู่แถวๆเนี้ยนะ แต่นี่ไม่มีเลยโล่งเลยนะครับ มาถึงที่เหยียบคันเร่งเบรกนะครับ ที่พักเท้านี่สวยงามนะครับ ดูดีเลยแหละนะครับ ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็น ใส่ของได้นะครับ สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม start รถคันนี้เป็น plug-in hybrid นะครับ ก็สามารถ วิ่งเป็นไฟฟ้าได้นะครับ จอนี่โห อย่างอลังการเหมือนกันนะครับ จอคนขับนะครับ จอกลาง ซึ่งเป็นแผ่นติดกันเลยนะครับ แล้วก็จอ passenger display นี่มีด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ พวงมาลัยสไตล์ Audi นะครับ ตัดบนตัดล่างนะครับ มีเครื่องหมาย S-line ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ก้านไฟ มี paddle shift ให้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น cruise control นะเป็น adaptive ถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะ แต่อันนี้เป็น manual นะครับ ก็คือเข้าขึ้นลงเข้าออก อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับจอต่างๆนะครับเนี่ยวิว นะครับวิวก็จะเลือกได้นะครับ จะเอา เต็มที่นะครับ ข้อมูลเต็มที่ หรือจะเรียบๆนะครับ ก็เลือกไปนี่นะครับเลื่อนจอไปนะครับ หรือจะโอเคตรงนี้ก็ เป็น เลื่อนขึ้นลงนะครับ เนี่ยมีเลื่อนขึ้นลง นะ ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็น Head Up Display ครับกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จอขวานะครับ จอเล็กขวาตรงนี้นะ เลือกได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น volume นะ volume นะครับ เลือกเพลงนะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับ รับโทรศัพท์ ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จับก็จะเป็นมี texture หน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับมือนะครับ ก็ดีนะครับ ปรับมือ เนี่ย Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีหมด จะเช็ค vehicle ดูซิมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยก็จะมีต่างๆ display light นะครับ เนี่ยเราก็ตั้ง light ได้นะครับ interior lighting หรือจะ exterior นะเราก็ตั้งได้นะครับ นี่คือ exterior เนี่ยที่เขาอยากให้ดูนะครับ ก็คือตั้งไฟหน้าได้นะครับ เนี่ยเลือกจะเอาแบบไหนนะครับปึ๊บนะครับ เนี่ยมีถึง 8 แบบเลยนะฮะ พอเราถูกใจปุ๊บนะครับ เราก็ select ตรงนี้นะครับกดปุ่ม select นะครับ เลือก แบบที่เราชอบ นะฮะ แล้วก็ไป interior นะครับลอง interior บ้างนี่ interior ก็จะมีเส้นเนี่ยเส้นยาวเลยนะครับ มี surface นะครับ เนี่ยเลือกได้นะเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นสีแดง lines นี่เลือก line ปุ๊บ เส้นต่างๆนะครับหรือจะมาดูการชาร์จเป็นไงนะครับ นี่ charging ก็ 100% ต่างๆเนี่ยก็เลือกได้อีกนะครับ Drive System Mode นะครับ เนี่ยเลือกได้หมดนะการชาร์จต่างๆ ด้านล่างครับ ด้านล่างก็เป็น wireless charge นะครับ แล้วก็มีตัว USB นะครับ 2จุดนะครับ แล้วก็มีตัวซ็อกเก็ต ให้เสียบ นะตัวนี้เป็นตัว เปิดปิดเสียง volume นะครับ เลือกเพลงต่างๆนะครับ ปุ่ม Drive Select ยังมีอยู่นะครับ สามารถกดปุ่มนะเราเลือกได้นะครับ จะเอา Individual Dynamic นะครับ Comfort นะครับ หรือ Efficiency ได้หมดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สามารถเลือกเป็น EV ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น hazard นะครับ นี่ Start Stop Engine นะครับ อันนี้เป็นระบบปิดเปิดการช่วยเหลือต่างๆ ระบบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะช่วยจอดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว parking brake นะเกียร์ก็จะเป็น ใช้ ขึ้นลงนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ D ก็อย่างนี้นะครับ R ก็ขึ้นลง ขึ้นดันขึ้นนะครับ จะจอดก็กด park นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ซึ่งสามารถถอดยกออกได้นะครับ เป็นที่ วางแก้วน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เปิดมาปุ๊บนะครับ มีไฟไม่ลึก อันนี้ไม่ลึกนะครับ ด้านล่างไม่มีที่ใส่ของนะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ นี่มีเก๊ะอยู่นะครับ แบบ เรียกว่าดั้งเดิมนะฮะเบาะนะครับเป็นมีปั๊ม S-Line ด้วยนะครับ ก็เป็นกระชับดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแยกด้วยนะครับ จกของหลังเป็นแบบ frameless นะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นไฟนะใช้ระบบสัมผัส ตัวนี้นะครับเป็น ไฮไลท์เหมือนกันนะ เป็นปรับกระจกให้มันฝ้าได้อะเขาไม่มีม่านนะ แต่เนี่ยเขาปรับเป็นฝ้าเป็นลวดลายด้วยนะเนี่ย กดปุ่มใช่ไหม เนี่ย เจ๋งเนี่ย นะครับ หรือจะ ทึบหมดก็ได้ นี่ อันนี้สว่างใช่ไหมฮะ ก็เลื่อนทีอันได้นะฮะปึ๊บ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  นี่คือทึบนะครับ เลื่อนเปิดปึ๊บปึ๊บถอยหลังอ่ะก็จะเลื่อนเปิดได้นะครับ หรือจะเลื่อนปิดหมดเลยก็ได้ ก็กดแช่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะมานะครับ นี่นะครับ ไฮไลท์เขานะ แล้วก็ ที่2 5นะครับ เหมือนกัน2อัน เดี๋ยวเราไปดู ที่เครื่องยนต์กันต่อครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ การเปิดเครื่องยนต์นะครับ ก็เปิดตรงนี้ครับ ปึ๊บ โอ้ มีโช้คนะครับ แต่ตอนเปิดต้องยิงต้องใช้2มือครับมินเนี่ยต้องดันตรงนี้ สำหรับเครื่องยนต์ครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบครับ Plug-in Hybrid พร้อมระบบ Direct Injection แล้วก็มี Turbo Charge ด้วยนะครับ เครื่องยนต์น่ะจริงๆแรงม้าเขาอยู่ที่ 252 แรงม้านะไม่ได้เยอะนะครับ แต่แรงบิดเขาก็ประมาณ 380 นิวตันเมตร เป็นลิเธียมไอออนขนาด 25.9 กิโลวัตต์อาวแรงม้ารวมของคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 367 แรงม้าครับกับแรงบิดรวม 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียว รถคันนี้ใช้เกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 จังหวะ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro อัตราเร่ง0ถึง100 ที่ 5.1 วิความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 นะครับ ถูกล็อกไว้นะฮะสำหรับการวิ่งนะครับด้วย EV ล้วนนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ถึง 86 กิโลตามมาตรฐาน WLTP นะก็สบายๆครับ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่บน The All New Audi A5 Avant นะครับนะจริงๆอ่ะมีแบบ Avant ก็คือ Station Wagon นะครับ แล้วก็เป็น Sportback นะครับ อันนี้เป็นรุ่นแบบ Avant นะครับ ซึ่งก็จะเป็น e-hybrid Quattro นะครับ เป็นแบบ PHEV นะเป็น Plug-in Hybrid นะครับ สามารถชาร์จไฟ AC นะ ชาร์จไฟบ้านได้นะครับ แบตเตอรี่ก็ประมาณ 25 จุดกว่ากิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ก็เกือบ100 กิโลนะ วิ่ง EV นะครับ ก็ถือว่าใช้งานประจำวันได้เลยนะครับเนี่ย กลับบ้านถึงก็ชาร์จนะครับแบตก็สามารถวิ่งได้ทั้งวันอ่ะนะแทบไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับถ้าบนหน้าจอเนี่ยมันจะบอกว่าใช้น้ำมันได้470กิโลนะครับใช้ไฟฟ้าได้อีก56กิโล นะ ก็ถือว่า ประหยัดนะครับในยุคนี้นะครับเป็นที่นิยม สำหรับ การใช้รถแบบ plug-in hybrid นะครับ มาดูภายในนะครับ จอ ก็ถือว่าอลังการนะครับนี่จอยาวตลอดนะครับมีทั้งคนขับมีทั้งจอกลางก็มี สำหรับผู้ โดยสารด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งถ้า มองคนขับมองนะ เขาก็จะเป็นกราฟิกไปนะครับก็คือไม่มีข้อมูลนะ แต่ถ้าเล่นเองผู้โดยสารเล่นเองก็ได้นะครับก็เห็นนะ สำหรับการขับขี่นะครับในรถเนี่ยมันจะมีบางช่วงบางเวลานะครับที่แสงลงมาเนี่ยนะครับ กระจกมองข้างมันจะสะท้อน ตัว trim ตรงเนี้ย trim สีเงินเนี่ย จะสะท้อนขึ้นไปที่กระจกนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ยังสะท้อนนะ มันเหมือนจะแบบไปบัง สายตา นะครับกระจกมองข้างนะครับสองข้างเลยนะครับตัว blind spot warning เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ตรงด้านในของกระจกมองข้างนะ ก็จะแปลกกว่า รถทั่วไปที่เราเคยเห็นนะมันจะอยู่ตรงกระจกเลยนะครับเล็กๆแต่เนี้ยใหญ่เลยชัดเจน นะครับมีรถมาข้างหลังต่างๆนี่ก็สามารถ เตือนเราได้อย่างดีนะครับ นี่ฝนลงมานะครับปรอยๆนะครับสามารถเปิดที่เป็นฝนได้นะครับ แต่ก็เปิดขึ้นนะเนี่ย ใช้เปิดขึ้นปกติรถทั่วไปก็เปิดลงใช่ไหมฮะ อันนี้เหมือนเปิดขึ้นนะครับเนี่ย การออกแบบภายในแน่นอนในสไตล์ Audi นะครับดูดุดันนะครับดูเรียบหรูไฮเทคพวงมาลัยนะครับตัดบนตัดล่าง แล้วก็ปุ่มควบคุมนะครับที่พวงมาลัยก็มีให้ครบเลยนะแต่ไอตัวด้านข้างนะครับที่เป็นปกติจะเป็น ที่ปรับกระจกมองข้างอะไรเนี่ยก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้แต่เขาเอาไฟหน้านะมารวมตรงนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ ใช้ไปก็ชินอะนะครับเดี๋ยวก็ชิน ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับจะได้ไม่มีตรงนี้ นะ ตัวแอร์ก็ปรับได้ดีนะครับ ง่ายนะฮะ แล้วก็ที่ชอบอ่ะก็คือเจ้าเส้นนะครับ ที่เป็นไฟนะ สามารถเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะเนี่ย ไฟเลี้ยวก็จะขึ้นนะครับ ก็สวยดีนะ แล้วเขาก็จะมีเส้นนะ กลางคืนเนี่ยสวยนะครับบนหน้าจอก็สามารถ ปรับได้นะครับจะเอาแบบมืด ไม่ต้องมีอะไรเยอะหรือจะมีข้อมูลเยอะๆก็ได้นะครับมี paddle shift ให้นะครับแล้วก็มี ตัวเนี่ย Adaptive Cruise Control นะครับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะ ซึ่งได้ลองใช้ดูแล้วก็ work ดีนะครับแต่ lane keep เนี่ยไม่ปล่อยมือแล้วไม่ได้เลี้ยวโค้งตามนะ ไม่ได้เลี้ยวโค้งตามมันแค่ lane keep เฉยๆแต่ความเสถียรเนี่ยมันเสถียรนี่เหมือนกัน ในการใช้งานจริงนะครับเนี่ยสำหรับการใช้ในเมืองนะครับ รถติดๆอย่างเงี้ยนะก็ใช้ได้นะ สามารถเปิด ขึ้นมาปุ๊บกดนะ แล้วก็ตั้งความเร็วหน่อยนะครับสัก50นะครับเนี่ยมันหยุดเองนะครับ หยุดเองเลยนะแล้วมันจะมีเหมือนในการจับเวลาขึ้นมาถ้ารถเลื่อนหน้าก็เลื่อนได้นะครับ ก็คือจับเวลาว่าถ้าเกินหยุดนานเกินน่ะก็ต้องเคาะ คันเร่ง ถ้าจะไปนะ แต่เนี้ยถ้าหยุดไม่เกินนี่สบาย รถก็สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย นะ ทำให้ไม่เมื่อยนะครับ ขับได้อย่างสบาย นะ ส่วนตำแหน่งการนั่งเนี่ยนะครับโอ้โห ดูมัน เรียกว่าเป็น กระชับหมดนะครับ เรียกว่าเน้นการขับขี่เลยอะนะ คือไม่ได้เป็นเน้นเป็นแบบโอ้สะดวกสบายแบบเนี่ยวันนั้น กลับบ้านน่ะไม่ใช่อยู่ในรถอ่ะจะถอดสูทไง จะถอดสูทในรถเนี่ยโอ้โหยากเหมือนกัน เพราะมันทำมากระชับตัวไง ใช่ไหม มันไม่เหมือนเบาะที่แบบ อะไรนะรถธรรมดา มันก็จะสามารถ ถอดเสื้อถอดอะไรได้อย่างสะดวกสบาย แต่วันนั้นถอดสูท คันเนี้ยโอ้โห เรียกว่า เหนื่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ชอบเนี่ยที่ หลังคานะครับที่สามารถปรับ เป็นไฟฟ้านะหลังคา มีปรับฝ้าปรับอะไรเป็นไฟฟ้า แต่ถ้าร้อนจัดๆก็ร้อนเหมือนกันนะครับ แต่ด้านข้างนี้ก็ติดฟิล์มมามืดแล้วก็ โอเคไม่ร้อนมากเครื่องเสียง B&O นะครับด้านข้างก็มีไฟให้ด้วยนะมีเส้นไฟ B&O สวยงามนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นรุ่นท็อปสุดนะก็ถือว่าเสียงดีครับ สามารถเล่น Apple CarPlay ได้นะครับมี Spotify อะไรก็เล่นได้เลยนะ ตัว Apple CarPlay ก็ มาตรฐานนะครับชัดเจนนะ แต่การลาก จออาจจะยังมีหนืดๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีนะ เนี่ยตอนนี้ยังใช้ระบบ Adaptive Cruise Control อยู่นะ รถก็ไปตามไปข้างหน้าไปสบายๆนะครับ สามารถตั้งระยะห่างได้นะตรงนี้นะครับ ตั้งระยะห่างได้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น3ห่าง3นะครับ2 1นะอันนี้จะชิดสุด เนี่ย รถหน้าเบรกอันนี้ก็เบรกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกคันเร่งเลยนะ ตามไปเรื่อยๆได้นะฮะโหมดการขับแน่นอนครับ ก็กดปุ่มเลือกได้นะครับ Drive Select อยู่บริเวณหน้าปัดตรงนี้นะเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้มีเลือก Individual Dynamic นะครับ Dynamic นี่ปั๊บนะเครื่องยนต์ติดเลยนะครับ หรือจะ Comfort นะ แล้วก็มี Efficiency นะครับ เนี่ยเลือกได้นะครับแต่เราเลือก Individual ไว้นะครับ หรือว่าเราจะเลือก EV นะอันนี้มีรถ มาอย่างนี้นะโอ้เสียวเหมือนกันนะครับ รถมาแทรกนี่ เราต้องเหยียบเบรกเองนะครับ <laughs> เสียว นะฮะต้องระวังนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยโหมดก็หรือจะกด EV เลยก็ได้นะครับเอาครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนทางด่วนเรียบร้อยนะครับ มาลองกันครับระบบช่วงล่างถ้าวิ่งบนถนนเรียบแบบนี้ก็ถือว่านุ่มนวลแต่ถ้าวิ่งในถนนที่มีตัวหนอนหรือว่าขรุขระนิดหน่อยเนี่ยคันนี้ยัง มีอาการตึงตัง เรียกว่าอาการตึงตัง นะครับ ก็จะไม่ได้แบบนุ่มนวลจะนั่งสบายไม่ใช่นะครับ ก็คือเป็นเน้น performance มากกว่า นะครับสำหรับรถคันนี้นะ แต่ก็ไม่ถึงกับ สะเทือนจนทรมานนะ ถือว่า ก็กำลังดีนะครับ แต่ไม่ถึงกับนุ่มนวลนั่นเองนะสำหรับเสียงนี่เงียบสนิทอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องยนต์ไม่ติดมันก็เงียบเนี่ยนะครับถ้าเข้าที่มืดนะครับ Ambient Light ก็ขึ้นเลยนะครับนี่เส้นสวยงามนะฮะ พอเข้าที่สว่างก็ Ambient Light ก็จะหายไป นะครับก็เหมือนไฟอัตโนมัตินั่นเองนะครับสำหรับอัตราเร่งคันนี้ครับโอ้ก็0 ถึง 100นะภายใน 5.1 วินะครับ แรงม้าก็ 367 แรงม้า กับแรงบิด 500 นิวตันเมตรก็ถือว่าเพียงพอเหลือเฟือนะครับบทสรุปของรถรุ่นนี้ครับก็ถือว่าเป็นรถของพ่อบ้านขาซิ่งใช้งานประจำวันได้นะครับกับครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด สามารถขนสัมภาระได้นะครับเพราะเป็นรถ ในสไตล์ของ Station Wagon วันไหนอยากจะซิ่งนะครับก็สามารถ นำไปซิ่งได้เพราะว่าแรง นะแรงบิด เยอะ แล้วก็อัตราเร่งดีนะครับ แถมประหยัดด้วยนะเพราะมันเป็น Plug-in Hybrid ก็จะมี 2 รุ่น Tech Plus Top ก็เป็น Tech Pro รถรุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบใช้รถเหมือนใครอะรถที่ดูหาดูได้ยากถามว่าหล่อไม่หล่อเลยนะสำหรับราคานะครับก็ถ้าเป็นล็อตเดิมที่หมดไปแล้วนะก็จะอยู่ประมาณ3.5 ล้านถึง4 ล้านนะครับ แต่ต้องรอราคารถใหม่ออกก่อนใครสนใจนะครับก็สามารถไป ชมรถคันจริงได้นะครับหรือทดลองขับได้ที่ Audi Thailand ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมป๋าแมนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ